กงล้อแห่งธรรม เมื่อเข้าสู่ชีวิตแห่งสมณเพศแล้ว ท่านจึงเป็นพระที่มีศีลเคร่ง และมีเสขิยวัตรอันงามพร้อม มีความสงบสำรวม สังวรอย่างยิ่ง จนเป็นที่เล่าลือ กล่าวขาน และได้รับการเคารพสักการะบูชาในหมู่พุทธศาสนิก ก็เป็นธรรมดาที่จะต้องมีผู้นิมนต์ให้ไปเทศน์ หรือบรรยายธรรมอยู่เสมอๆ ตามสถานที่ต่างๆ เช่น วัดธาตุทอง วัดนรนาถ วัดมหาธาตุ วัดอาวุธ และไม่ว่าจะเป็นสถานที่ใด หากเหมาะควรแล้วท่านก็ไป ไม่เคยเกี่ยง ท่านไม่เคยอับจนต่อหัวข้อการแสดงธรรม และไม่เคยจนแต้มต่อปัญหาใดๆ ท่านแสดงธรรมอย่างอาจหาญ แกล้วกล้าเสมอ ไม่ว่าจะอยู่ต่อหน้าหมู่มวลชั้นใด กระทั่งได้รับสมญานามว่า ขวานจักตอก หรือผู้มีสายฟ้าในวาทะ ซึ่งก็คือความสามารถและปฏิภาณในการแสดงธรรมของท่าน ที่ชี้ชัด แจกแจง เปิดเผย แยกแยะ ร้อยเรียง ลึกซึ้ง ประดุจดังผู้ส่องไฟในที่มืด ให้แก่เหล่าเวไนยสัตว์ผู้ตกอยู่ในความมืด ฉันนั้น แม้ท่านจะคือ บุคคลแห่งโลกมายา ที่จู่ๆก็กระโจนเข้าสู่สมรภูมิแห่งโลกสัจจะ ควงธรรมจักรบรรยายธรรมอย่างหนัก ปฏิเสธแนวคิดค่านิยมเก่าๆ ที่ถูกปลูกฝังกันมาอย่างเพี้ยนๆ เสนอสัจจะที่คนควรโน้มน้อมมาให้แก่ตน โอปนยิโก ทั้งท้าทายให้มาพิสูจน์ เอหิปัสสิโก เขย่าวงการพระศาสนาจนสั่นสะเทือน ทั้งๆที่ไม่ได้มีพื้นฐานการศึกษา หรือเป็นนักคิด นักค้นคว้า มีเปรียญธรรมเป็นที่ยอมรับมาก่อนเลยก็ตาม แต่ท่านก็สามารถเข็นกงล้อธรรม เผยแผ่พระศาสนาให้ดำเนินไปด้วยญาณอันหยั่งถึงความรู้ยิ่งอันจริงแท้ ตามที่ท่านได้ทำให้รู้แจ้ง เห็นจริง เป็นได้จริง จากการประพฤติปฏิบัติ ท่านได้ทำกิจแล้ว และย่อมประกาศให้ผู้อื่นได้รู้ทั่วตามแล้ว ปเวเทนตีติ และที่สุดก็มีผู้ได้รับแสงสว่างแห่งธรรม อันท่านได้ประกาศไว้ดีแล้ว ติดตามมากมาย กลายเป็นหมู่เป็นกลุ่มเติบโตขึ้น ภายใต้ชื่อว่า ชาวอโศก ซึ่งกอบด้วยหมู่มวลที่มุ่งมั่น และพร้อมแล้วที่จะก้าวเดินตามรอยเท้าท่าน อันเป็นแนวทางแห่งสัมมาอริยมรรคขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อุปสรรคนานา ท่านมีลูกศิษย์ลูกหามากขึ้น ทั้งพระธรรมยุตและพระมหานิกาย เมื่อพระอุปัชฌาย์ฝ่ายธรรมยุตไม่อนุญาตให้อยู่รวมกันได้ ท่านจึงต้องสวดญัตติเป็นพระมหานิกายอีกที โดยไม่เปลี่ยนเพศเปลี่ยนผ้าแต่อย่างใด เมื่อวันที่ 2 เมษายน 2516 มีพระครูสถิตยวุฒิคุณ เป็นพระอุปัชฌาย์ และได้นำใบสุทธิธรรมยุตไปมอบคืนให้กับพระอุปัชฌาย์ธรรมยุต ตามที่พระอุปัชฌาย์ต้องการให้ทำ เมื่อวันที่ 25 เมษายน 2516 ซึ่งท่านเองถือว่าท่านไม่ได้ลาสิกขาจากธรรมยุต ท่านกลับเป็นพระไทยครบถ้วนทั้งสองแบบเสียอีก ตลอดระยะเวลาที่ท่านทำงานด้านศาสนา ท่านได้พยายามเข็นกงล้อพระธรรมจักรผ่านอุปสรรคต่างๆ นานา อย่างไม่สะทกสะท้านหวั่นไหว แต่ก็เต็มเปี่ยมด้วยความเมตตา สุขุมรอบคอบ ไม่ประมาท และออมชอมอย่างที่สุดแล้ว โดยอาศัยพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นใหญ่ แต่ก็ยังเกิดอุปสรรคนานาจากคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ มีข้อกล่าวหาโจมตีต่างๆ มากมาย อีกทั้งงานด้านพระศาสนาก็มักถูกขัดขวางกลั่นแกล้งอยู่บ่อยๆ จนที่สุดเพื่อให้การทำงานศาสนาคล่องตัว ลุล่วงดำเนินไปด้วยดี อย่างถูกต้องตรงธรรม จึงเป็นเหตุให้ท่านจำต้องตัดสินใจ พาหมู่กลุ่มลาออกจากมหาเถรสมาคม เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2518 ภาพประกอบ นักบวชรุ่นแรกที่ฝึกหัดปฏิบัติกับพ่อท่าน บ้างตาย บ้างลาสิกขา บ้างแยกไป บ้างปาราชิก มีทุกรูปแบบ พรหมจรรย์นี้ไม่ง่ายเลยหนอ
แม้กระนั้นก็ยังมีมาลองของท่าน ต่อต้านโจมตีกล่าวหาท่านผิดๆอยู่บ่อยๆ และไม่ว่าจะเกิดวิกฤตการณ์หรือประโคมข่าวกันเช่นใด ท่านก็ยังคงสงบ สำรวม สังวรเสมอ ด้วยใจเมตตา และเห็นว่าเป็นธรรมดาของความจริง ที่จะต้องเป็นเช่นนี้ เมื่อความจริงที่เป็นความสำคัญยิ่ง มันไม่เป็นความจริง สัจธรรมแนวเดียว หรือจุดเดียวกัน มันก็ต้องมีความเห็นขัดแย้งกันเป็นธรรมดาตามจริง จึงต่างมีสัจจานุรักษ์ หรือจึงต่างรักษาดูแลความจริง สัจจานุรักษ์กันคนละอย่าง เพราะต่างมีการหยั่งรู้ความจริง สัจจานุโพธ สัจจานุพุชฌติ กันคนละสภาพ ซึ่งเราก็บรรลุความจริงตามความจริง สัจจานุปาปุนาติ หรือเราก็พบความจริงของความไม่เกิด สัจจานุปัตติ กันอย่างของเรา และมันก็ต้องต่างกันจริง มันจึงลงกันไม่ได้ เพราะความจริงจริงๆนั้นต้องมีหนึ่งเดียวเท่านั้น เอกังหิสัจจัง ไม่เป็นสอง หรือไม่เป็นอื่น นะทุติยมัตถิ จึงต่างก็ยืนหยัดความจริงที่ต่างเชื่อถือกันอยู่ สัจจาภินิเวสะ แต่ที่จริงส่วนมากยืนหยัดหรือยึดได้แค่ความเห็นของตน อัตตวาทุปาทานอยู่เท่านั้น ก็เป็นธรรมดาของความจริง ก็ต้องเห็นใจคนที่ยังมีอุปาทาน ก็ค่อยๆช่วยกัน ชาวอโศกเพื่อมวลมนุษยชาติ ปัจจุบันมีหมู่มวลของนักปฏิบัติธรรมชาวอโศกเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น ทั้งนักบวชและอุบาสก อุบาสิกา แต่ท่านก็มิได้ไยดีกับความมากความมีนัก ท่านกล่าวเสมอๆ ว่า ต้องการคุณภาพที่ดี แน่นหนาเนียนสนิทด้วยเนื้อธรรม มากกว่าการมีแค่ปริมาณมากๆ แบบฟ้ามๆ ขาดเนื้อธรรมที่เป็นจริง ปฏิปทา รูปแบบของนักบวชชาวอโศกที่เน้นเห็นได้ชัดทันที 1. ละเว้นจากการบริโภคเนื้อสัตว์ 2. ละเว้นจากการบริโภคเกินกว่าวันละหนึ่งครั้ง 3. ละเว้นสิ่งเสพติดทุกชนิดเช่น บุหรี่ หมากพลู ยานัตถ์ 4. ละเว้นการนอนกลางวันตั้งแต่ 5.00 น. ถึง 18.00 น. ยกเว้นอาพาธ 5. ละเว้นการสวมรองเท้า 6. ละเว้นการใช้ย่ามและร่มอย่างชาวบ้าน 7. ละเว้นการมีเงินมีทอง หรือเครื่องตกแต่งประดับประดาเกินฐานะสมณเพศ โดยเฉพาะเงินทอง หรือแม้สื่อแลกเปลี่ยนอื่นใดก็ตาม ก็จะต้องไม่มีเป็นกรรมสิทธิ์อย่างแน่จริงเป็นจริง 8. ไม่รดน้ำมนต์ทุกรูปแบบ 9. ไม่เจิมและไม่เสกเป่า 10. ไม่ทำพระเครื่องพระบูชา 11. ไม่ทำของขลังของศักดิ์สิทธิ์ 12. ไม่บูชาด้วยไฟ ด้วยควันเป็นสื่อ ไม่บูชาด้วยน้ำเป็นสื่อ 13. ไม่เทศน์หรือสวด รับเงินค่าเทศน์ค่าสวดเป็นต้น มูลนิธิจำต้องถือกำเนิดขึ้น เพื่อรองรับการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ที่นับวันก็จะยิ่งเติบใหญ่ มีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ คือ มูลนิธิธรรมสันติ และกองทัพธรรมมูลนิธิ มูลนิธิทั้งสองได้รับการเกื้อกูลหนุนเนื่องจากบรรดาญาติธรรมที่เห็นคุณค่าสารสัจจะและนโยบายในรูปแบบของ Boonniyom ฉะนั้นจึงไม่มีการเรี่ยไรโดยเด็ดขาด ไม่ว่าจะด้วยกรรมวิธีหรือรูปแบบใดๆ พุทธสถานอันเป็นที่พำนักศึกษาปฏิบัติธรรม และเป็นที่ทำงานศาสนาของหมู่กลุ่มชาวอโศก มีอยู่ด้วยกันสี่แห่งคือ 1. พุทธสถานสันติอโศก อยู่ที่แขวงคลองกุ่ม เขตบางกะปิ กรุงเทพ 2. พุทธสถานศีรษะอโศก อยู่ที่ตำบลกระแชงใหญ่ อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ 3. พุทธสถานสาลีอโศก อยู่ที่ตำบลโคกเดือ อำเภอไผ่สาลี จังหวัดนครสวรรค์ 4. พุทธสถานปฐมอโศก อยู่ที่ตำบลพระประโทน อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม พุทธสถานทั้งสี่แห่งนี้โดยการสนับสนุนช่วยเหลือของมูลนิธิทั้งสอง มีพระภิกษุชาวอโศกอยู่ดูแลประจำ และจะหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปจำพรรษาอยู่ สัตถุสาร ท่านมีความภาคเพียรพยายามยิ่งที่จะเผยแผ่ธรรมให้เกิดสัจจะมีจริงออกไปให้ดีที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ด้วยกรรมวิธีต่างๆ และใช้สื่อสารนานา เพื่อหวังโปรดเหล่าเวไนยสัตว์ ผู้มีธุลีในดวงตาทั้งหลาย ให้ได้ระลึกถึง ได้เห็น เข้าใจ และได้เข้าถึงซึ่งธรรมตามควรแก่ฐานะ และสื่อสารที่พอจะเป็นไปได้ดีที่สุด ก็คือหนังสือธรรมะ ท่านจึงมีความมุ่งมั่นที่จะให้มีหนังสือธรรมะท่วมโลกให้ได้ โดยความหมายก็คือผลิตหนังสือธรรมะให้มีจำนวนมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ งานเขียนและงานผลิตหนังสือธรรมะจึงเป็นงานหลักที่ท่านอุตสาหะอย่างยิ่ง และละเอียดสุขุมรอบคอบประณีตอย่างมาก ชีวิตไทยๆ ท่านคือปิตมหะ คือพ่อที่ยิ่งใหญ่ คือพ่อที่ภาคเพียรพร่ำสอนก่อกำเนิดจิตวิญญาณพุทธะขึ้นในดวงใจคน ทำคนให้เปลี่ยนพฤติกรรมไปสู่ดีสู่สูงยิ่งยิ่งขึ้น ภาพประกอบ พุทธสถานศีรษะอโศก อุบัติเมื่อ 23 มกราคม 2519 ภาพประกอบพุทธสถานสาลีอโศก อุบัติเมื่อ 6 มิถุนายน 2519 ภาพประกอบพุทธสถานปฐมอโศก อุบัติเมื่อ 1 กรกฎาคม 2523 ท่านจึงเป็นพ่อท่านของชาวอโศกทุกๆคน และท่านยังคือผู้นำ คือแกนหลักที่จะพยายามสร้างสรรค์วรรณะสี่ให้เกิดขึ้นอย่างถูกต้องตรงหลักสัจธรรม เพื่อปลูกฝังรังสรรค์สังคมสู่สันติภาพ สู่ภราดรภาพที่แท้จริง เป็นจริง ด้วยการสอน สนับสนุนส่งเสริม และเน้นการใช้ชีวิตอย่างไทยๆ ที่เรียบง่าย ประหยัด ประโยชน์ สะอาด สว่าง สงบ สุภาพ สมรรถนะ สามัคคี โครงการปฐมอโศก หมู่บ้านของผู้ที่ได้ปฏิบัติตามพุทธธรรม มวลแห่งมิตรดี สหายดี สังคมสิ่งแวดล้อมดี จึงเป็นผลิตผลจากคำสอนอีกชิ้นหนึ่งของท่าน ที่เสนอชีวิตสังคมตัวอย่างแบบวรรณะสี่ ท้าทายชีวิตสังคม คนในปัจจุบัน เสนอการใช้ชีวิตความเป็นอยู่แบบไทยๆ ของมนุษย์ผู้เกิดจิตวิญญาณเข้าถึงธรรม มีศีล เป็นหลัก มีธรรมเป็นแกน และพร้อมที่จะมีชีวิตอย่างขยัน กล้าจน ทนเสียดสี หนีสะสม นิยมสร้างสรรค์ สวรรค์นิพพาน ไม่มีมิจฉา วรรณะสี่ ท่านกล่าวในที่สุดว่า จงเรียน สำคัญยิ่งคือ เรียนอย่างมีการปฏิบัติที่ได้ผลต่อเนื่อง และเพิ่มรู้เสริมปฏิบัติให้ยิ่งยิ่ง ให้เจริญสู่ที่สุด จงเห็นความจริงเป็นความรู้ อย่าเรียนเพียงหลงความรู้เป็นความจริง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนความจริงเป็นความรู้ พระองค์มิได้ทรงสอนเพียงความรู้เป็นความจริง และในความจริงนั้นแหละ มันจะทำให้เราเป็นคนมีความรู้ ที่รู้แล้วจบจริงๆ อเสขะ กลุ่มใต้ร่มโพธิ์ 5 สิงหาคม 2529 ภาพประกอบ ผู้ใฝ่ดี มีมิตรดี สหายดี สังคมสิ่งแวดล้อมดี มีครู มีผู้เอาใจใส่ในการแนะนำ มีเพื่อนที่เอาใจใส่ในการคอยช่วยเหลือเกื้อกูลและติเตียน เป็นผู้ที่มีโชค เป็นผู้ได้พบสภาพที่จะเจริญแล้ว อาศิรพจน์ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. ขอนอบยอบหมอบกราบคารวะ ด้วยสุดเกล้าสุดเศียรสุดกระหม่อมของข้าน้อยนี้ แนบ เช็ด เกลือก ถู รองรับ อยู่ใต้ละอองผงคลีธุลีแห่งฝ่าพระบาทของสมเด็จพ่อ ผู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้า พระผู้มีพุทธคุณดังกล่าวข้างต้นนั้น อย่างสุดเทิดสุดบูชายิ่ง ข้าน้อยผู้เป็นสมณพราหมณา สมัคคตา สัมมาปฏิปันนา Ye imañca lokaṃ parañca lokaṃ สยังอภิญญา สัจฉิกัตตวา ปเวเทนตีติ ได้ทำกิจแล้ว อันคือ ย่อมประกาศให้ผู้อื่นได้รู้ทั่วตามแล้ว ปเวเทนตีติ ตามที่ข้าน้อยได้ทำให้รู้แจ้งแล้ว สัจฉิกัตตวา อย่างจริงๆ เป็นใจของตัวเองจริงๆ เป็นเจตนาแท้ของข้าน้อยเอง สยังอภิญญา ด้วยสุดเกล้าสุดเศียรสุดกระหม่อม ข้าน้อย สัมมาสัมพุทธสาวก